สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ถือว่าเป็นศักราชใหม่ของการเข้าสู่ปีมังกรนะคะ ปีนี้เนี่ยเป็นปีมังกรทองนะคะ ถ้าพวกเราจำได้เนี่ย เอ่อ จะมีปีมังกรทองที่ทุกคนตื่นเต้น ซึ่งปีนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าเรื่องราวของ เอ่อ ความ วุ่นวายที่เกิดขึ้นในโลกนี้เนี่ยมันจะค่อยๆหายไปนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ในเรื่องของโควิดเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ปี สองศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ ปีศักราชใหม่ในปีนี้นะคะ สองศูนย์สองสี่ เราก็เชื่อว่ามังกรเนี่ยก็จะนำโชค แล้วก็นำสิ่งที่ดีมาให้กับพวกเรานะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะคะ วันนี้เรามาหาเคล็ดลับการลงทุนรับปีมังกรค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของทางเอ่อบลจ.อีสปริงนะคะ ที่เอ่อทำไว้แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สำหรับเคล็ดลับการลงทุนรับปีมังกรเนี่ย ถ้าพูดถึงมังกรในวัฒนธรรมจีนนะคะ จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องภูมิปัญญา ความเจริญรุ่งเรือง และความโชคดีนะคะ เรามาดูนะคะว่าพอร์ตการลงลงทุนของเราเนี่ย เมื่อเข้าสู่ปีมังกรเนี่ย เราจะขับเคลื่อนพอร์ตการลงทุนของเราให้มั่งคั่งรุ่งเรืองตลอดไปได้ยังไง กับ สี่ เคล็ดลับตรงนี้นะคะ เคล็ดลับแรกนะคะ ก็คือเราต้องเป็นผู้ลงทุนที่ชาญฉลาดในฐานะ Dragon Investor ค่ะ สิ่งที่ทำให้ปี สองสี่ เป็นปีที่พรั่งพร้อมด้วยนิสัยการลงทุนที่ชาญฉลาด อันนี้เราต้องไปฝ่าฟันกับคลื่นของเงินเฟ้อที่สูงอยู่ตอนนี้นะคะ และการเติบโตก็เชื่อว่าอาจจะมีการชะลอลงนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยโลก หรือว่าดอกเบี้ยไทยก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะคะ ดังนั้นการวางแผนให้ดีและลงทุนอย่างสม่ำเสมอก็เป็นเคล็ดลับการลงทุนที่ชาญฉลาดอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวที่จะทำให้การทำงานของเงินของเราเนี่ยทำงานได้เต็มที่และเพิ่มความมั่นคงในระยะยาวค่ะ เคล็ดลับอันที่สองก็คือขี่มังกรสู่ความรุ่งโรจน์นะคะ ตลาดการเงินอย่างที่เราทราบนะคะ ปีที่แล้วที่เราเห็นมาเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรต่างๆมากมายที่เราไม่คาดฝันนะคะ ทำให้การลงทุนของเราเนี่ยผันผวนเป็นอย่างมากนะคะ ดังนั้นการมุ่งมั่นการลงทุนและให้เวลาในตลาด แล้วก็ฝ่าความผันผวนไปได้เนี่ย เราก็จะคว้าโอกาส จากศักยภาพในการเติบโตของตลาดในระยะยาว ก็คืออย่าไปมองในจุดที่สั้นๆมากเกินไปนะคะ และในจุดที่มีความผันผวน ให้มองเป็นจังหวะของโอกาสเข้าไปลงทุนนะคะ เคล็ดลับอันที่สามก็คือปลดล็อกพลังแห่งมังกรที่แอบซ่อนนะคะ เปิดให้เห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ของบริษัทที่มีมูลค่านะคะ เวลาที่หุ้นมันขึ้นมาเนี่ย การที่เราไปไล่ล่าตามสิ่งที่มันขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจจะเสียโอกาสของการลงทุนนะคะ เราต้องไปหาสิ่งต่างๆที่มันมีมูลค่าที่ซ่อนอยู่ ซึ่งมีบริษัทอีกมากมายที่ยังไม่ได้ปลดปล่อยศักยภาพ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเติบโตและผลตอบแทนที่ดีอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งหุ้นหรือว่ากองทุนที่ถูกมองข้ามลงทุนที่น่าสนใจให้กับเรานะคะ ดังนั้นเราต้องตระหนักแล้วก็มองหาโอกาสของการลงทุนอย่างสม่ำเสมอนะคะ เคล็ดลับอันที่สี่ก็คืออย่ารีบเร่งไล่ล่ามังกรนะคะ คำว่าอย่ารีบเร่งก็คืออย่าเอาใจเข้าไปในอารมณ์หรือการคาดเดาที่ทำตามคนอื่นนะคะ ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียอย่างมากนะคะ อย่าไล่ตามตลาดหรือหุ้นโดยที่เราไม่เข้าใจในปัจจัยพื้นฐานนะคะ อันนี้เป็นหลักการที่เรียบๆง่ายๆ และเราต้องเอ่อพยายามเตือนตัวเองทุกๆครั้งนะคะ ในจังหวะที่ตลาดกระโจนเข้าไปในสู่โหมดที่ทำให้เราเกิดความโลภและอาจจะขาดความยั้งคิดในเรื่องของการลงทุนนะคะ ข้อที่ห้านะคะ จงเป็นพรานล่ามังกรค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองผลลัพธ์ที่ไม่ดี การถือต่อไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเสียหาย แล้วก็เกิดความเสียโอกาส วิธีที่ดีที่สุดก็คือการตรวจสอบการลงทุนของเราอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าการลงทุนของเรายังสอดคล้องกับเป้าหมาย แล้วก็ระยะเวลาแล้วก็ความเสี่ยงที่เรารับได้นะคะ การปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยต้องทำอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ใช่ลงเสร็จแล้วก็ทิ้ง ลงเสร็จแล้วก็ทิ้ง มาดูอีกที พอร์ตก็สร้างความเสียหายให้กับเรานะคะ ดังนั้นทั้ง ห้า ข้อในวันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของเอ่อเคล็ดลับการลงทุนเพื่อรับปีมังกรนะคะ ซึ่งเอ่อทาง Wealth Republic ก็หวังว่านักลงทุนทุกคนเนี่ยจะมองเห็นโอกาสของการลงทุนในปีนี้นะคะ และขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขมากๆ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และการประกอบอาชีพต่างๆนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการลงทุนทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท Wealth Republic หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า สามสิบ ปี และเรายังให้บริการแบบ one stop service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ